กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Lancer คันนี้เป็นปี 2000 ครับ โป่ง 4 ล้อของแต่งเพียบ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใช้น้ำมันล้วน ภายในสะอาด แอร์เย็น ซ้ายขวาไม่ดัง ล้อแม็กโปรไดขอบ 17 หน้า 8 หลัง 8.5 ภาษีปี 65 นะครับ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอน รถอยู่ปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว